ให้อาหารแกะก่อนนะครับทุกคนนี่ผมเลี้ยงแกะไว้ มานี่เร็วแกะ มามามามีม้าด้วยครับทุกคนเอาไปเอาไปเอาไป เร็ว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 มีวัวด้วยครับเฮ้ยอะไรเนี่ย obsidian มันไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนายนะอะไรเนี่ยอย่าอย่าตีโอ้ย เอ้ยเอา
เย้ ตายแล้ว โอ้ไม่ตายซะเลยคริสตัลเมื่อกี้โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะก็ตีตอนตาย
เอา นานา
เย้
นี่
อุ้ยน้องน่ารักจังเลยเหมือนพี่ก้าวเลยอ่ะอุ้ย
เอาอีกแล้วนานาเฮ้ยเอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้วบ้างหลอนเองมั้งอืม
โอ้โหทุกคน น้ำฟันเริ่มแบบ
เออน่าจะคิดไปเอง
ได้ เจอกันแค่นั้น
โอ้ยมีความสุขอีกแล้ววันนี้โอ้น้อง iron golem โหตีก็ไม่เข้านะฮะตีก็ไม่เข้านะทุกคนโอ้ชิลมากโอ้ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมตีแรงยังอ่ะเอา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 เฮ้ยเราใส่เสื้อ netherite เลยนะเว้ย ทำไมน้องตีแรงจังอ่ะ โอเคตายแล้วถามว่าฆ่ามันทำไมไม่รู้ค่ะอยากฆ่าเฉยๆ <laughs> แล้วเมื่อกี้แมวเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะพี่ก้าววะ อยู่เหมือนพี่ก้าวเลยนะคะตัวเมื่อกี้น่ะน่ารักก็ปล่อยน้องไปหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะอุ้ยมี obsidian ด้วยนะคะทุกคน ของในกล่องก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีของที่ดีกว่านะคะของที่ดีกว่ามากเลยเพราะว่าเรามี โอ้โหน้องแมวเต็มเลยมาจากไหนเนี่ยน้องน่ารักจังนี่ค่ะน้องแมวเต็มเลยทุกคนนี่ จู่ๆก็มาลุมที่หน้าบ้านเฉยอ้าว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 เอาเอาเอานี่ไงพี่เก้าเมื่อกี้เกมน่าจะบักบักค้างๆนะคะมัน มันว้าไปตรงนู้นเฉยเลยก็เจอพี่ก้าวด้วย นี่ น้องเหมือนพี่ก้าวมากเลย เนี่ยแมวส้มโอเค เอ้ยแมงมุมอารมณ์ดีอ่ะอารมณ์ดีขอฆ่า monster หน่อยละกันนะคะเปิดมาก็มืดเลยฮะเออนอนดีไหมไม่นอนละกันขี้เกียจนอนน้องแมว เราอยากเลี้ยงแมวอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจับปลาหน่อยละกันนะคะตรงนี้เป็นทะเลพอดีเนาะปลาปลาปลา ปลาอยู่ไหนวะ อืมหุ้ยนั่นอะไรอ่ะ อ๋อประตู Nether นะคะโอ้ ทำไมมันกว้างใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเพิ่งเห็น จึ๊บจึ๊บ อุ้ยมีปลาไหลด้วยทุกคนเรากลัว ว้า โดนปลาไหลกัดอุ้ยชิบหายมืดอุ้ยมืดแล้วก็ติดพิษด้วยนะคะตายละนี่อีปลาไหลบ้า ยุ่งกับฉันทำไมฮะแกก็อยู่เป็นปลาไหลอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย พี เก้า อะไรคือ พี เก้า วะ เฮ้ยสัญลักษณ์เหมือนนอนเลยอะทุกคนเฮ้ยโมแจงทำอะไรเราปะเนี่ยเฮ้ยเรากลัวนะ เกมมาครับเป็นอะไรอะ อะไรคือ พี เก้า วะเอหุ้ย เอ็น พี ซี เหรออะไรวะเนี่ยแล้วก็มีเตียงทำไมคุณลุงมานอนตรงนี้มะงงจัดงงมากทำไมโอ้ยกดผิดกดผิดทำไม เอ็น พี ซี ถึงมานอนข้างนอกเนี่ยเฮ้ย นี่มันพี่ก้าวอ๋อพี่ก้าวก็คือพี่ก้าวพี่ก้าวคือพี่ก้าวปะใช่ปะปลูกทำไมไม่ได้ปลูกปลูกทำไมนะนะโอ้โหห้วนขนาดนี้พี่ก้าวแน่นอนของจริงนะคะแม่ปลูกทำไมนะนะอืมเอ่ออืมเอ่อไม่ได้ปลูกนะไม่ได้ปลูกไม่ได้ปลูกนะพี่ไม่ได้ปลูกนะเออเดี๋ยวทุกคนจะงงนะคะว่าพี่ก้าวเป็นใครนะคะพี่ก้าวคือแมวโอ้โหไงเจ้าทาสโอ้โหเรียกงี้ <laughs> ก็จริงทาสนะคะหิวแล้วเอาหิวอีกแล้วพี่ก้าวคือแมวของเรานะคะทุกคนขอของกินอ่ะอ่ะกินนี่ไปอ่ะกินแบบสุกๆนะไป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 ไม่มีแมวเลียให้กินอ่ะกินนี่ไปกินเร็วเนื้อไก่พี่ก้าวไม่ชอบกินเนื้อกระต่ายมีเนื้อไก่ด้วยนั่นน่ะเนื้อไก่ของโปรดพี่ก้าวเอาไม่กินอีกเอ้ากลายเป็นแมวเรื่องมากขนาดนี้แต่เมื่อไหร่วะอ๋อเป็นแมวเรื่องมากอยู่แล้วขนมปังเปล่า <laughs> ล่าสุดนี่แมวกินขนมปังอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเต็มเลยว้ายว้ายยุ่งอะไรด้วยฮะซอมบี้พี่ก้าวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะปกป้องพี่ก้าวเองเออเออเฮ้ยเฮ้ยกดพี่ก็พี่ตีผิดคนอยากกินเบอร์เกอร์โอ้โหแมวที่ไหนเขากินเบอร์เกอร์กันบ้าหรือเปล่ากินไม่ได้เบอร์เกอร์เอางั้นเอาขนมปังกับเนื้อไปได้ไหม งั้นพี่ก้าวในเกมไหมครับไม่เป็นไรหรอกเอาไม่อีกเอาเอาไม่เอาเนี่ยเบอร์เกอร์ไงงั้นไปดูคลิปดิซิโร่ต่อเออพี่นนท์จ้างมานี้หรือเปล่าเนี่ยพี่นนท์จ้างมาอัดคลิปด้วยเปล่าพี่ก้าวงงมากทำไมจู่ๆไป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 ดูคลิปดิซิโร่ทำไมไม่ดูคลิปพี่บ้างอ่ะฮะทำไมพี่ก้าวไม่ดูคลิปพี่บ้างอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเราทาสไงทำไมทำไมถึงไม่ดูคลิปเราอ่ะทำไมดูคลิปพี่นนท์น่ะงงมันไม่สนุกโอ้โหไม่สนุกไม่สนุกนะตีได้ไหมเนี่ยตีไม่ได้ไหมมันสนุกดีคลิปเราสนุกกว่าคลิปพี่นนท์อีกโอ้พี่ก้าวเรามีความลับเว้ยคือคนที่พี่ก้าวอ่ะกำลังดูอยู่อ่ะพี่อ่ะแอบฆ่าไปแล้วเว้ยเมื่อกี้เข้าใจไหมเอ้าไอดอลไอดอลอะไรไอไอดอลอะไรนี่ดูพี่เป็นตัวอย่างเนี่ยพี่เดี๋ยวไอดอลเนี่ยพี่สิไอดอลเออเออเห็นไหมพี่ฆ่าไปแล้วอ่ะพี่นนท์ที่ที่พี่นนท์ดิซิโร่ที่แบบพี่ก้าวดูอยู่อ่ะมีนานาเป็นไอดอลตายดีกว่า <laughs> กำหมัดแล้วหนึ่งกำหมัดมากกำหมัดมากเออกำหมัดจริงๆไปไหนโหขับมอไซค์เหรอเฮ้ยโหพี่ก้าวพาแงน <laughs> ถอดเสื้อก่อนไปไปหาแฟนเอ้ยฮะมีแฟนแล้วเหรอหลบเอ้าไม่ไปด้วยลงไปไม่พี่จะไปด้วยถ่ายรูปคู่ก่อนรูปคู่กับพี่ก้าวพี่ก้าวอยู่นิ่งๆก่อนพี่ก้าวนี่อยู่นิ่งๆอ่ามองหน้ามองหน้าหันขวาหันขวานี่หนึ่งสองสามเอถ่ายรูปคู่พี่ก้าวฟ้องแม่ฟ้องอะไร เราอ่ะจะฟ้องแม่ พี่ก้าวไปหาแฟนได้ไงแฟนจากไหนอีกทำหมันแล้วรู้ป่ะเนี่ยทำหมันแล้วอ่ะไปหาอะไร ฟ้องเรื่อง ฟ้องแล้วไม่หาเมียไงฟ้องแล้วไม่หาเมีย พี่ก้าวไปหาเมียเฉยทำหมันละอดแล้วนะ <laughs> พี่ก้าวเพิ่งไปทำหมันมานะคะทุกคนโอ้ย ตอนนี้น้องแบบ หาเมียไม่ได้หาเมียไม่ได้คือน้องร้องตลอดเลยนะคะก็เลยพาน้องไปทำหมันแฟนเราเป็นหมาจ้ะ <laughs> What แต่ เอ๊ะ มัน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 แปลกๆนะแฟนเป็นหมาเหรอพี่ก้าวแล้วนี่ขับรถอะไรเนี่ยแล้วรถไม่พังเลยนะประเด็น ยังใช่รถอยู่ไหมงงมาก เดี๋ยวนะพี่ก้าว พี่ก้าวพี่กลัวทะเลพี่ก้าว พี่ก้าวกลัวทะเล จะตายแล้วด้วย เฮล เร็วไงโอ้โหขึ้นดีกว่าเออไม่ถึงไม่ถึงไม่ทันไม่ทันเออ ไม่นะ ไม่นะ เออคนจมน้ำตายอ่ะเออทำไมพี่ก้าวเป็นแมวอย่างนี้อ่ะ วายตกใจ ของเราอยู่ไหน ของพี่อยู่ไหนของพี่นายอยู่ไหน ขอคืนด่วนนะก้าวอุ้ยมองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่องเหรอฮะฮะเออ ขอโทษค่ะ ไม่เหลืออะไรในตัวยังจะห้าวอีก ขอโทษนะ อุ้ยอุ้ยอะไร ขอของคืนได้เปล่าทำไมท่าเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมท่าเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ย เฮ้ย อยากทำท่าอย่างงี้บ้างอะทำไงอะ งงอะทำไงอะอยากทำบ้างอะ เฮ้ยท่าเหมือนซอมบี้เลยพี่ก้าวเป็นซอมบี้เหรอ เฮ้ยพี่ก้าวลองพิมพ์ทับ dance โอ้ยโอ้ยกดผิด ว้าว เออเอลเออเอลเอลเอล ทับซิดอ๋อ อ๋อแล้วอีกอันนึงทับอะไรทับซอมบี้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋ออ๋ออะไรทับคิว <laughs> ทับเดทอ๋อทับเดท ทับเดทอ๋อเป็นการตายทิพย์นะคะทุกคน นี่ไงตายทิพย์มาก No spin my head right round ทับ sleep อ่ะลอง sleep ดิ sleep โอเคหุยนอนอุ้ยคอเป็นไรเนี่ย อ่ะโอ้ยตีทำไมอ่ะ พี่ก้าวตีพี่นางทำไมเนี่ยนี่อะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ ไม่สีน่ากลัวจังมันคือน้ำอะไรอุ้ย เฮ้ย Enderman อยู่ในน้ำได้ เฮ้ยใจเย็นนะโลกโกเลมใจเย็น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 นี่ก็นี่ก็จะไฟอย่างเดียวเลยนะอะไรน้ำสีเขียววาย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 คืออะไรอ่ะ หน้าตาเหมือนน้ำมีพิษทำไมไม่งงว่า พี่ก้าวเดินได้เหมือนคน เออว่ะ เออว่ะ ลืมคิดไปเลย เออ พี่ก้าวเดินได้ไงอ่ะ คือพี่ก้าวเหมือนคนเลยนะ เดินเหมือนคนเลยอะตอนเนี้ย ได้นานามาเยอะ <laughs> เราก็ต้องเดินได้อยู่แล้วเปล่าวะ ถ้าเราเดินแบบพี่ก้าวอะแปลก เดินแบบแมวอะแปลก <laughs> สี่ขา นิสัยคล้ายๆเจ้าของ ว่าแล้วพี่ก้าวชอบตดนี่ อีอีอี <laughs> มองหน้า มองหน้าหาเรื่อง เอา เอาคิดเลย เอา อะไรอ่ะ ตดเหม็นยังไม่ทันตดเลย นี่นี่ เอ้ยพี่ก้าว พี่ก้าวมาข้างหน้านี่หน่อย มา มาหาตรงนี้หน่อย มาเลยมาเลย หันตูดใส่หน่อย กดชิป ไม่ไม่มาตรงนี้ เออ กดชิปแป๊บนึงนะ โอเค กดชิปเลย กดชิปเลยพี่ก้าว กดดีๆ เออโอ้โห กินตดแรงมาก เออ ขิด ขิดแล้วทุกคนขิดโอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยนกแก้ว อุ้ยเหมือนพี่ก้าวเลยอ่ะ นก เฮ้ย เฮ้ย นี่มันพี่ก้าวนี่หว่า นก นกกับก้าวใครน่ารักกว่า เราไง พี่นาน่ารักที่สุดอยู่แล้วแหละ พี่นาน่ารักที่สุด ฉันเอง เราน่ารักกว่า โอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยปลาบินได้ ปลามีปีก เหมือนในเรื่อง Fairy Tail เลย <laughs> โอ้ my god นี่นี่มีกล่องสุ่มไหนไหนไหน อยากได้ กล่องสุ่มที่เห็นแล้วแบบสะพรึง Giant Squid Oh my god หิว กินหมึก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมึกมันดูด มันดูด มันดูด เฮลเฮล อยากกินกับซีฟู้ด โอ้ อยากกินเหมือนกัน อยากกินเหมือนกันตอนนี้อุ้ยดูดิทุกคน โอ้โห ตัวตัวปลาเอกเลยนะคะนี่อะไรอีกเนี่ย อุ้ย เออมันคือหมึกอะไรแล้วอ่ะ สักอย่างหนึ่งเราไม่ค่อยรู้เรื่องหมึกอะทุกคนนะ นี่อะไรอีก วอลรัส อ๋อ ตัววอลรัส เฮ้ยน้องน่ารัก อุ้ยขอโทษค่ะ ว้าย ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะตีใบไม้ โอ้โห ชิบหาย น้องวอลรัส นี่อะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร ปลา กินไหมวอลรัส ไม่กินเหรอ อะไรคือ Rabbit Worm อะเฮ้ย worm นี่มันหนอนปะ ไอชิบหาย โอ้โห ขนลุก อุ้ย ขนลุกจัด ว้าย เออ โอ้ย พี่ก้าวไม่เอางี้ ทุกคนเราจะไม่เดินไปตรงนั้นนะคะ เรากลัว เรากลัว กลัว กลัวเวอร์ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเฮ้ย พี่ก้าวตัวเล็ก นี่ไง นี่ไง โอ้โห นี่เหรอพี่ก้าว เมื่อกี้พี่ก้าวเกย์ เนาะ พี่ก้าวชอบหนอนจ้า ไม่ใช่ไก่ แมวเลียก็ไม่กิน ชอบหนอน โอ้ my god โอ้ย จะอ้วก เฮ้ย ขนลุกชิบหาย ว้า ไปแล้วจ้า ไม่เอางี้พี่ก้าวไม่เอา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  อะไรอีกเนี่ย กูส ห่าน กูสเก้า กูสเก้า กูสเก้าเก้า กูส cat goose goose cat ช่างมันเถอะนะ <laughs> goose goose duck อ่ะอ๋อเหรอสนุกนะเฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย สปอนเซอร์เกม goose goose duck ปะเนี่ย สปอนปะเนี่ย เนี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาไหลปลาไหล นี่มันปลาไหลนี่หว่า มีอะไรที่มันน่ากลัวนี้ไหมมูสเหรอ ว้ายนี่มันกวางมูสเนี่ยหว่า ตายแล้วนี่อะไรเฮ้ยน้องกวางอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้มูสโคตรดุอะทุกคนตายแล้วเนี่ยพี่ก้าวหายไปไหนวะ นี่ไงอะไรอะน้องหมีปิรันย่า เธอเรียกปิรันย่าว่าหมีหรือเอ้า ปิรันย่าน้อง ขอถามอีกครั้งว่าไงพี่นนท์ตายแล้วเหรอ ใช่ ใช่พี่นาฆ่าเองเลยนะอยากดูคลิปอีกเขาก็ยังทำคลิปให้เชื่อสิเดี๋ยวก็มีคลิปลงเชื่อ เชื่อ เชื่อพี่ เชื่อไหม เชื่อ มีแน่ พรุ่งนี้มีแน่พี่ก้าวชอบดูมาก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 อ๋อ ทำไมไม่ชอบดูช่องพี่มั้งอะ เอา แย่งอีกกำลังจะกดทับคิวอะไรเนี่ย คิด <laughs> มีท่าอื่นไหมอะ มีท่าอื่นไหมพี่ก้าว มาปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ มีจ้าเอานะขอท่าอื่นขอท่าอื่นหน่อย ขอท่าอื่นก่อนขอท่าอื่นก่อน ทำไมพี่ก้าวพิมพ์มีจ้าขอท่าอื่นอุ้ยอะไรอะทับแซดเหรอไม่ใช่ทับ cry ทับ cry อ๋อทับ cry โอ้ย นั่นท่าอะไรเนี่ย อันนี้ท่าอะไร ทับคลาน the fuck ทับคลานทับคลานโอเคปิดคลิปกันดีกว่าพี่ก้าว มามามาแต่พี่ก้าวต้องเต้นก่อนมา โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นานากับพี่ก้าวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนใครที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่อง โฟร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะบ๊ายบุยบ๊ายบุย